สวัสดีค่ะ ลัคกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ วันนี้เรามาทำนายดวงของคนทั้งเจ็ดวันเกิดในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์เป็นวันแรกเลยนะคะ ขออนุญาตจับไพ่แทนคุณทุกวันเกิดนะคะ ขอให้ไพ่ออกมามี energy ที่ดีๆนะ วันอาทิตย์ค่ะ ขอสามใบนะคะ ให้กับคนวันอาทิตย์นะคะ ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นกับคุณบ้างในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะคะ ใบแรกเป็น The Wheel of Fortune นะคะ ใบที่สองเป็นเจ็ดดาบนะคะ ใบที่สามเป็นสามไม้เท้านะคะ สำหรับคนวันอาทิตย์นะ เขาบอกว่า อ่า โชคชะตากำลังจะพลิกฟื้นนะคะ เปลี่ยนนะ กับร้ายกลายเป็นดีแล้วนะคะนะ แล้วคุณก็ยังคงมี อ่า เรื่องของการรับผิดชอบนะคะ หรือว่ามีเรื่องของการขนส่งนะคะ มีการ transfer ต่างๆเกิดขึ้นนะคะ ขนส่งสิ่งของนะคะ หรือว่ามีทำ ทำเกี่ยวกับเรื่องของการ import export นะคะ เข้ามาเนาะ หรือว่าให้ระวังสิ่งของสูญหายอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้นะคะ เรื่องงานทางไกลนะคะ มีประสิทธิภาพดีนะคะ ชะตาดีพลิกฟื้นทุกอย่างดีนะคะ นะ ขออนุญาต ถามไพ่ใบหนึ่งแล้วกันทักพิเศษว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณคนวันอาทิตย์นะคะ อ่า ไพ่บอกว่าให้คุณนะคะ หาข้อมูลดีๆนะคะ จะทำการสิ่งใดนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเก้า นี้ขอให้คุณนะรู้จริงนะคะ ให้หาข้อมูลมาให้ดีๆนะ แล้วก็ทำอะไรเนี่ยทำเงียบๆทำคนเดียวอะค่ะ อันนี้จะดีที่สุดเลยนะคะ อันนี้ไพ่ทักพิเศษมานะ หรืออีกในหนึ่งก็คือไพ่บอกว่า อ่า เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ให้กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่ามีเจ้าที่เจ้าทางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะมีการเข้าฝันหรือว่ามีการฝันเห็นหรือมีการระลึกถึงนะคะ สื่อถึงกันได้อะไรอย่างนี้เนาะนะคะ กับเจ้าที่เจ้าทางเนาะนะคะ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ควรสวดมนต์ไหว้พระนะคะ เท่า เท่านี้เลยนะคะ ต่อไปไปต่อที่คนวันจันทร์นะคะ สำหรับคนวันจันทร์ขอสามใบให้คนวันจันทร์นะคะ ใบแรกเป็นควีนเหรียญนะคะ ใบที่สองเป็นหกเหรียญอีกนะ ใบที่สามเป็น สามดาบนะคะ สำหรับคนวันจันทร์นะ เขาบอกว่าคนวันจันทร์นะคะ เจ้า เจ้าชะตานะ สำหรับวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้นะคะ มีการจับจ่ายใช้สอยนะคะ นะ หรือว่ามีสภาพคล่องทางการเงินดีนะคะ อ่า แล้วก็รู้สึกว่าคุณเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะ มีความอยากช้อปปิ้งช้อปปิ้งออนไลน์ หรือว่าอยากจะซื้อของที่เป็นรางวัลให้กับตัวเองสักอย่างหนึ่งนะ ในวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ นะ แล้วก็ส่วนเรื่องบริวารคุณก็ดูแลพวกเขาเป็นอย่างดีค่ะ มีการแบ่งปันเงินทองหรือว่า อ่า ให้การดูแลสนับสนุน support บริวารเป็นอย่างดีนะคะ หรือมีการทำบุญนะคะ เข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำบุญให้ทานในวันที่ ยี่สิบเก้า นี้ด้วยนะคะ นะ แล้วก็ อ่า ให้ระวังเรื่องของ อ่ เรียกว่าอะไรอ่ะอุปสรรคนะคะในวันที่ยี่สิบเก้านะพอมีรูปดาบขึ้นอย่างนี้นะคะอาจจะทำให้คุณรู้สึกผิดหวังเสียใจนะคะนะไม่อ่าไม่สมหวังหรือว่าอ่ารู้สึกผิดหวังนะคะหรือว่าถ้าเป็นเรื่องของอ่าเกี่ยวกับทางร่างกายก็คืออาจจะโดนแบบมีดบาดกระดาษบาดอย่างนี้ได้นะคะหรือว่าอาจจะมีการเรื่องของการเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่าคุณอาจจะไปทำศัลยกรรมก็ได้นะคะอาจจะใช้จ่ายเงินไปกับการทำศัลยกรรมก็ได้นะคะหรือว่าเสริมสวยความงามอะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณนี้ไปฉีดโบท็อกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะนะขอไพ่ทักพิเศษให้คนวันจันทร์หนึ่งใบค่ะ อ่าเขาบอกว่า อ่าถ้าสมมติว่าไปทำศัลยกรรมนี่ก็ได้จริงๆนะเพราะมันออกมาแล้วมันจะสวยนะคะนะอย่างนี้นะออกมาแล้วก็จะเป็นคนสวยเลยนะคะแล้วก็เขาบอกว่าถ้าสมมติว่าไม่เกี่ยวข้องกับการทำศัลยกรรมก็คือให้ระวังเรื่องของอารมณ์นะคะหรือว่าอ่าเรียกว่าคุณอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับ อ่าเรื่องลี้ลับนะคะหรือว่าอ่าดูหมอมากเกินไปหรือว่าช่วงนี้คุณเข้าไปเกี่ยวข้องกับการมูเตลูมากเกินไปอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะนะถ้าเป็นเรื่องของอารมณ์ก็ให้ระวังอ่าเรียกว่าอารมณ์ขึ้นอารมณ์ล่องนะขึ้นเร็วลงเร็วเกินไปอะไรอย่างนี้นะคะนิดนึงนะนะคะคนวันจันทร์ต่อไปไปต่อที่คนวันอังคารค่ะ สำหรับคนวันอังคารขอสามใบนะคะ ใบแรกเป็น The Moon กันเลยนะคะ ใบที่สองเป็นอัศวินไม้นะคะ ใบที่สามเป็นสองไม้เท้านะคะเขาบอกคนวันจันทร์เอ่อคนวันอังคารนะคะที่ผ่านมามีความทุกข์ตึงเครียดวิตกกังวลเกินพิกัดนะคะอาจจะมีฝันร้ายนะคะหรือว่านอนไม่หลับอะไรอย่างนี้ก็เป็นได้นะคะที่ผ่านมาเนาะนะคะแต่ว่าเขาบอกว่าวันที่ยี่สิบเก้าเนี้ยคุณอาจจะมีเกณฑ์เดินทางเรื่องการงานโดดเด่นมากๆอาจจะมีข่าวจากทางไกลนะคะมีข่าวดีเรื่องงานใหม่ก็ได้ท่านท่านใดรองานอยู่จะได้ข่าวเกี่ยวกับงานใหม่นะคะจะได้รับข่าวดีนะคะเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะแล้วก็เรื่องทางไกลนะคะข่าวทางไกลหรือสิ่งที่คุณรอคอยนั้นจะสมหวังนะคะในวันที่ยี่สิบเก้านี้ด้วยนะคะขอไพ่ทับพิเศษให้คนวันอังคารหนึ่งใบค่ะ นี่ไงเรื่องงานดีมากๆเลยนะคะถ้าสมมติว่าคุณมีคนมาชวนไปทำงานวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยคุณไปเลยนะเพราะมันจะเป็นงานที่มั่นคงนะคะทำให้คุณเนี่ยสำเร็จเกิดความสำเร็จในชีวิตได้สูงเลยนะคะไพ่ทักมาบอกว่าถ้าเขามาชวนก็คือหรือว่าได้งานเนี้ยคุณไม่ต้อง ไม่ต้องไปหวังน้ำบ่อหน้าแล้วนะคะงานนี้เป็นงานที่ดีนะคะสำหรับคุณเลยทีเดียวนะคะทำให้คุณเนี่ยเกิดความสุขความสำเร็จในชีวิตได้สูงสุดเลยเป็นงานที่มั่นคงมากๆนะคะต่อไปไปต่อที่คนวันพุธค่ะ ขอสามใบให้คนวันพุธนะคะออกมาเป็นสองเหรียญนะคะ ออกมาเป็น หนึ่งไม้เท้านะคะ แล้วก็ The Star นะคะสำหรับคนวันพุธเขาก็บอกว่าช่วงนี้คุณยังต้องหมุนเงินอยู่นะคะหรือว่าประคับประคองการใช้จ่ายให้ดีๆนะนะคะไม่งั้นมันอาจมีสิทธิ์คว่ำได้นะคะก็คือว่าเรื่องของการเงินเนี่ยมันยังมีเข้ามาอยู่นะคะแต่การใช้จ่ายหรืออะไรเงี้ยคุณก็ต้องประคับประคองนิดนึง control นิดนึงนะคะนะแล้วก็จะมีโอกาสใหม่ๆในวันที่ยี่สิบเก้ามีโชคใหม่ๆในวันที่ยี่สิบเก้านะคะหนึ่งไม้เท้าเข้ามาอาจจะเกิดขึ้นในเรื่องของความมั่นคงก็ได้นะคะที่มีมากขึ้นในชีวิตนะคะชีวิตกำลังไปได้ดีนะคะก้าวสู่โอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะแล้วก็ความสุขความสมหวังและความสำเร็จในอนาคตแน่นอนนะคะขอไพ่ทับพิเศษให้คนวันพุธหนึ่งใบค่ะ อ่าเขาบอกว่า image ในหัวเยอะมากๆนะคะภาพในหัวเยอะมากๆสิ่งที่คุณคิดนี่มันเยอะมากๆเลยนะคะถ้าอยากจะทำอะไรเนี่ยที่อ่าอยากให้มันเป็นชิ้นเป็นอันจริงๆนะให้คุณค่อยๆทำทีละอย่างนะคะนะทำพร้อมๆกันเนี่ยมันไม่ได้นะคะมันจะไม่สำเร็จนะแต่ถ้าหยิบมาทำทีละอย่างเนี่ยคุณจะสำเร็จสมความหวังสมความปรารถนาเยอะมากๆเลยหรือไม่อีกอย่างนึงนะคะถ้าไม่ใช่เรื่องของอ่าการที่คุณคิดจะลงทุนทำอะไรเนี่ยนะคะหรือว่าอ่าโปรเจกต์เยอะเนี่ยนะคะก็จะเป็นเรื่องของความคิดฝันเพ้อเจ้อนะคะความที่อ่าเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนกับ daydream อะค่ะฝันกลางวันเนาะนะคะมันก็เป็นความสุขใจอย่างหนึ่งนะคะแต่ว่าอ่าจริงๆแล้วก็คือมันจะไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะคะแต่ว่าอ่าวันที่ยี่สิบเก้านี้จะมีโอกาสเข้ามาแล้วให้หยิบให้ฉวยให้คว้าสิ่งนั้นไว้ดีกว่านะคะจะได้อ่าเป็นความมั่นคงในชีวิตนะคะในอนาคตเนาะนะคะ ค่ะต่อไปไปต่อที่คนวันพฤหัสนะคะ คนวันพฤหัสขอสามใบนะคะ สิ่งใดจะเกิดขึ้นกับคุณในวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนนะคะ ออกมาเป็น Chariot นะคะ แปดดาบนะคะ และหกดาบนะคะ สำหรับคนวันพฤหัสนะเขาบอกว่าอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องหรือที่ผ่านมาคุณที่เดินทางไกลนะคะนะหรือว่าอาจจะมีการติดต่อสื่อสารกับการต่างประเทศนะคะที่ผ่านมาอาจจะเหนื่อยๆหนักๆนิดนึงนะคะในวันที่ยี่สิบเก้านี้นะนะคะคุณก็ยังรู้มีความรู้สึกอึดอัดคับใจนะคะไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวไม่สบายใจเท่าไหร่นะคะอาจจะเป็นเพราะพันธนาการที่คุณผูกมันมัดมันขึ้นมาเองนะคะมีภาระหรือหน้าที่หรือความอึดอัดคับใจใดๆที่ต้องรับผิดชอบหรือว่าต้องเผชิญอยู่นะคะแต่ว่าสุดท้ายเป็นหกดาบเนี่ยเขาบอกว่ามันจะคลี่คลายไปทิศทางที่ดีแล้วนะนะคะดวงกำลังจะเคลื่อนที่ไปสู่ที่ที่ดีกว่านะคะอ่าแต่ต้องใช้เวลาสักนิดนึงค่ะแต่ว่ามันคลี่คลายแล้วนะคะก็อุ่นใจโล่งใจขึ้นมาเห็นหกดาบนะคะนะขอไพ่ทับพิเศษให้คนวันพฤหัสหนึ่งใบค่ะ อ่าเขาบอกว่าเนี่ยชีวิตคือ challenge นะคะขอให้คุณนะอดทนสู้ต่อไปนะแล้วก็คุณฝ่าฟันมันได้อย่างแน่นอนนะคะมันจะมีเหมือนกับว่า เรียกว่า จังหวะของคุณหรือชีวิตของคุณหรือในวันวันหนึ่งของคุณเนี่ยมันจะต้องมี challenge เข้ามานะคะมันท้าทายคุณอยู่เสมอนะคะแต่คุณจะทำมันได้นะคะคุณจะผ่านไปได้นะนะคะโอเคค่ะไปต่อที่คนวันศุกร์เลยค่ะ วันศุกร์นะคะ มีเก้าไม้เท้าสองดาบนะคะ และ Justice นะคะสำหรับคนวันศุกร์นะเขาบอกว่าช่วงนี้คุณเบื่อหน่ายเซ็งท้อนะคะหรือว่ามีความรู้สึกว่า เรื่องงานการเนี่ยอืมคือไม่ไหวเหนื่อยนะคะเหนื่อยแล้วก็ไม่อยากทำอยากหันหลังให้เหลือเกินภาระหน้าที่ใดๆนะคะอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องงานอย่างเดียวนะอาจจะเป็นเรื่องของบทบาทชีวิตนี่แหละภาระหน้าที่ใดๆก็แล้วแต่นะคะคุณรู้สึก หนักอึ้งเหลือเกินนะคะจนอยากจะหันหลังให้แล้วไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ช่วงนี้นะวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยคุณก็ยังคงจะหาทางออกใดๆไม่ได้นะคะถ้ามีสิ่งที่จะต้องเลือกก็ยังเลือกไม่ถูกนะคะหรือว่ามีสิ่งที่ต้องคิดหาทางออกก็ยังหาทางออกไม่ได้นะคะประมาณนี้เนาะนะคะแล้วก็เขาบอกว่าแต่ว่ามีผู้ใหญ่ให้การ support ช่วยเหลือคุณอยู่นะคะนะถ้ายังไงก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆใจเย็นๆต่อไปเนาะนะคะนะขอไพ่ทักพิเศษให้คุณหนึ่งใบนะคะ อ่าเขาบอกว่าจะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะมีคนอ่าเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนกับว่ามีการเรื่องของการเดินทางการสื่อสารกับคนต่างชาตินะคะหรือว่าอาจจะเป็น big day ของคุณนะคะคุณอาจจะต้องลุยๆเหนื่อยๆนิดนึงนะในวันที่ยี่สิบเก้านี้นะคะนะแต่ก็อ่าน่าจะมีเรื่องอ่าข่าวดีด้วยนะคะสำหรับคนที่ศึกษาเล่าเรียนนะคะนะอาจจะเจอครูดีนะอาจจะดุนิดนึงนะคะแต่อาจจะเป็นครูที่ดีทีเดียวนะคะแล้วก็เขาบอกว่าถ้าสมมติว่าอ่าจะต้องไปสอบหรือว่าไปสอบคัดเลือกใดๆนะคะเรื่องหน้าที่การงานเนี่ยนะคุณจะสอบได้นะคะนะประมาณนี้เนาะนะคะอืม ขอให้โชคดีแล้วกันนะคะคนวันศุกร์เนาะอาจจะเป็นวันที่หนักๆหน่อยแต่คุณจะผ่านมันไปได้แน่นอนค่ะ ต่อไปสำหรับคนวันเสาร์นะคะ ขอสามใบให้คนวันเสาร์นะเก้าถ้วยนะคะ เด็กถือดาบนะคะ และสี่ดาบนะคะสำหรับคนวันเสาร์เขาก็บอกว่าที่ผ่านมาคุณมีความอุดมสมบูรณ์กินดีอยู่ดีนะมีความสุขนะคะตามอัตภาพของคุณเลยนะนะคะมีโชคมีอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาดีๆนะคะแล้วก็วันในวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยนะคะก็คือว่าคุณอาจจะต้องเจอกับเด็กนะที่หรือบุคคลที่อายุน้อยกว่านะคะเข้ามามีกิจกรรมหรือว่าได้ได้มี activity ร่วมกันนะคะหรือว่าอาจอีกในหนึ่งก็เป็นตัวคุณเองนั่นแหละนะที่อาจจะมีอารมณ์เป็นเด็กๆนะคะนะแต่ว่าพยายามอย่าโกรธอย่าแบบว่าทำอะไรที่แบบว่าเอาแต่ใจตัวเองนะคะถ้ายังไงก็ เราต้องเรียนรู้หรือว่าหัดยอมรับที่จะฟังคนอื่นบ้างอะไรอย่างนี้นะคะแล้วเขาบอกว่าให้ระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะหรือว่าคุณเนี่ยอาจจะมีต้องพักผ่อนหรือว่ามีเรื่องที่จะต้องหยุดนิ่งนิดนึงนะมันอาจจะแบบว่า อ่าเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ค่อยราบรื่นนะไพ่ดาบขึ้นมานะมันจะมีอุปสรรคหรือเป็นสิ่งที่จะต้องเรียกว่าให้คุณหยุดนะคะมันหมายถึงว่าคุณอาจจะต้องหยุดพักหยุดอยู่กับบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะช้าๆลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะขอไพ่ทับพิเศษให้คนวันเสาร์หนึ่งใบนะคะ อ่าเขาบอกว่านะจะมีเรื่องของโชคลาภเข้ามาให้คุณด้วยนะคะ มีคนนำโชคนำลาภมาให้นะคะนะนอนเฉยๆอยู่กับบ้านนะคะ ก็มีคนนำโชคนำลาภมาให้คุณนะ หรืออาจจะเป็นมิตรภาพดีๆนะคะ เป็นความรักก็ได้ท่านที่ยังโสดนะคะ จะเจอคนรักคนถูกใจนะคะ เป็นคนที่นิสัยดีจิตใจดีนะคะอ่านำโชคนำลาภหรือนำความรักดีๆมาให้นะคะสำหรับคนวันเสาร์เนาะนะคะ ตามนี้เลยนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับคนทั้งเจ็ดวันเกิดเลยนะคะ ถ้ายังถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้เจอกันอีกในคลิปถัดๆถัดไปเนาะเดี๋ยวจะทำดวงไข่ปังนะคะ ดวงปังวันหวยออกให้เนาะนะคะ ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อย่าลืมเข้าไปดูกันนะว่าวันใดมีโชคนะคะนะโอเคค่ะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ